เอาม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 าโอ้โห ก็ช่วงนี้นะครับมีมีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องหลายคนนะโดนแบบนี้ระงับสัญญาณชั่วคราวและจะเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากทำแบบทดสอบแบบนี้เลย เออมาใหม่อีกแล้วนะครับอ่ะมาอธิบายให้ฟังนะครับนะก็คือการโดนแบนลักษณะนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทักมาสอบถามใน Messenger เยอะมากเลยนะครับว่าโดนแบนลักษณะนี้คืออะไรนะนะแต่ว่าหลังจากที่สอบถามไปปุ๊บเนี่ยก็คือพี่เขานะครับพี่ๆน้องๆที่เขาทักมาถามนะครับหรือว่าโพสต์ลงในกลุ่มเนี่ยคือเขาไม่ได้วิ่งงานมานานมากนะครับนานมากในที่นี้ก็ประมาณสักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วคือไม่ได้วิ่งสักตัวเลยนะครับเปิดระบบไว้แล้วก็เอา ไอ ดี ทิ้งไว้เฉยไม่ได้วิ่งนะครับหรือว่าอาจจะไปทำงานประจำหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับใน ไอ ดี ไม่มีการรับงานเกิดขึ้นเลยนะครับก็เลยถูกระงับสัญญาณในลักษณะนี้นะครับหลังจากที่ถูกแบนลักษณะนี้นะครับก็ในข่าวประกาศของพวกพวกพี่ๆน้องๆเหล่านั้นนะครับก็จะมีแบบทดสอบแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปทำแบบทดสอบให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็รอ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับเขาถึงจะเปิดระบบให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะเออซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องก็ใครที่มี ไอ ดี อยู่นะครับนะมี ไอ ดี เปิดระบบแล้วก็ลองไปวิ่งสัก สองสาม ตัวแล้วกันนะต่อเดือนนะเพื่อให้ ไอ ดี ไม่ถูกระงับแบบนี้นะเออลองไปวิ่งเล่นๆนะครับนะไปรับงานห้างก็ได้เออให้ ไอ ดี มันรันตลอดเวลาก็จะไม่โดนแบนลักษณะนี้นะแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าไปขายเลยนะครับอย่าเอา ไอ ดี ที่ไม่ได้วิ่งเนี่ยปล่อยค้างแบบนี้ไปขายนะเพราะว่าเออข่าวก็ออกแล้วก็ในกลุ่มก็ออกมีมีทั้งการเอา ไอ ดี นะครับไปโกงนะครับเอาไปบิดของลูกค้านะครับหรือว่าเอาไปใช้แอปพลิเคชันโกงครับเมื่อโดนแบนโดนอะไรมันมีปัญหาต่อตัวเรา ไอ ดี นั้นนะก็จะถูกระงับไปเลยนะเออซึ่งผมว่าเก็บไว้เอาเป็นแบบว่าหาค่าค่าเหล้าค่าข้าวค่าค่าอาหารหลังเลิกงานยังผมว่ายังดีกว่าเอาไปขายนะเอาไปขายเนี่ยแบบว่านะแต่ก็อืมว่าไม่ได้นะครับทุกคนก็มีต้นทุนชีวิตที่ต่างกันใช่ป่ะเออคนอาจจะไม่มีจริงๆแล้วก็เอา ไอ ดี เนี่ยไปขายในราคา สี่พัน ห้าพัน ซึ่งก็สามารถต่ออายุได้อาจจะเป็นเดือนสองเดือนเลยก็ได้นะเออก็แล้วแต่นานาจิตตังแล้วแต่วิจารณญาณหรือว่าความพร้อมของครอบครัวนั้นๆละกันนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวิ่งงานของผมเนี่ยผมยังไม่เจองานต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวแก้มือคลิปหน้าละกันแล้วก็พูดคุยโดนแบนวันนี้นะโอเคถ้าคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดหัวใจกด follow ให้ผมด้วยนะจ๊ะผมนะครับผมนะจ๊ะสวัสดี